เพื่อนๆจำอพาร์ตเมนต์ที่เราบอกว่าวิวสวยๆ ตอนนั้นได้ไหมคะ ที่เจ้าของบอกว่าปล่อยให้คนอื่นเช่าไปแล้ว พออีกสักสองวันนะคะ เขาส่งอีเมลมาบอกว่าอพาร์ตเมนต์นี้เขายอมให้เราสองคนเช่าแล้วนะคะ คือโชคดีมาก เราก็เข้ามาดูห้องตรวจความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เซ็นสัญญา มาเช่ารถที่นี่นะคะหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะไปรับรถของเรา
Hello,
<laughs> Hello, good morning, good, thank you, yourself?
how are you? Yes, very good.
<laughs> นี้ได้กุญแจรถมาแล้ว คิว คิว หกเก้าห้า เอส วี เขาไม่พาไปดูรถนะ บอกแค่ location ว่ารถอยู่ไหน เจอรถละ จี คิว หกเก้าห้า เอส วี ตอนนี้ก็ตรวจสภาพรอบๆ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะ connect กับบลูทูธเข้าโทรศัพท์เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักทาง จะต้องเปิด map ดู แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันเป็นภาษาฝรั่งเศส เราจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้ connect ได้แล้วนะ ส่งพี่แดนไปทำงาน โอ้ย วันนี้มาซื้อหมอนนะคะ แบบนี้ ลดเหลือ ยี่สิบแปด จาก ห้าสิบเก้า แล้วก็เดี๋ยวไปดูผ้าห่ม เออ อันนี้เอาแบบร้อนกลางพอนะ เอาร้อนขนาดนี้พอ แล้วก็ปลอกผ้านวมจาก ห้าสิบเก้า เหลือ สามสิบสาม เอ้ย สามสิบห้า ลายนี้ก็สวย ที่ร้านก็มีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆด้วยนะ เฟอร์นิเจอร์สำหรับสวน เฟอร์นิเจอร์ระเบียงข้างนอกอะไรอย่างนี้ <laughs> พนักงานใจดี
La test.
นี่ลดจาก
Je vais...
หนึ่งแปดสองเหลือ
Attendez, excusez-moi, non, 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 faut sélectionner monsieur français, Dutch, italien, espagnol.
หนึ่ง เจ็ดสอง ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะ เป็นวันแรกที่แบบเราขับมากันเองสองคน <laughs> เพราะว่าเรามีรถแล้ว ตอนนี้ประมาณอีกสิบห้านาทีหนึ่งทุ่มก็ยังสว่างอยู่เลย ใกล้จะถึงละอีกประมาณเจ็ดนาทีคือมาครั้งแรกไม่รู้ว่า <laughs> เข้าที่จอดถูกไหม ถึงแล้ว
Welcome home.
อืม
Car also very
เออ
cab lah.
ระวังระวัง ย้ายของมาจากโรงแรมละวันนี้กล่องมาถึงแล้วนะคะ กำลังเริ่มขนขึ้นมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้บ้านก็เก็บสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องของอะไรที่แพ็คมาก็ unbox อะไรเรียบร้อยแล้วก็จัดเข้าที่เข้าทางหมดทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ room tour กันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถ้าเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น living room อยู่ด้านโน้นนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่ แล้วก็มีระเบียงออกไปด้านนอก ทีวีเนาะห้องน้ำก็เครื่องซักผ้าอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ shower room แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็น toilet โอเคแล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งเราเอ่อ <laughs> จริงๆก็เป็นห้องนอนอะแต่ว่าของเราเยอะก็เลยกลายเป็นห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ living room แล้วก็วิวตรงนี้เป็น sea view นะคะ เป็นที่จอดเรือ เช่าที่นี่เพราะว่าวิวนี้เลยจริงๆส่วนมุมนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
ว้าว
ตู้เย็น เครื่องอบ ไมโครวงไมโครเวฟอะไรต่างๆ แล้วก็เวลานั่งทานข้าวก็วิวก็คือฟินค่ะ <laughs> แล้วก็มีกระจกสะท้อน ถ้าใครนั่งตรงนี้ก็คือมองเห็นวิวที่ทะเลฝั่งนี้ด้วย สวยงาม แล้วก็มีประตูออกไป จิบกาแฟ จิบชา ประมาณนี้นะคะ